สำหรับผู้ประกอบการหรือใครกำลังจะทำการนำเข้าส่งออกนะคะ ต้องมีคำถามว่าสินค้าที่เรานำเข้าส่งออก มันจะต้องมีการจ่ายภาษีให้กับศุลกากรเมื่อไหร่เท่าไหร่ทำอย่างไร แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าการนำเข้าหรือส่งออกมันสำเร็จตามที่กฎหมายกำหนด แล้วก็จะต้องมีหน้าที่ในการชำระค่าภาษีอากรนะคะ วันนี้ขอมาแตะเรื่องพรบศุลกากรตามมาตราประมวลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะอ้างอิงถึงมาตราที่ สิบสาม แล้วก็มาตราที่ ห้าสิบ ค่ะ ในส่วนของมาตราที่ สิบสาม ก็เป็นการปูให้ทราบว่าผู้นำเข้าหรือผู้ส่งออกนะคะ มีหน้าที่ที่จะต้องเสียภาษีอากรเมื่อการนำเข้าและส่งออกสำเร็จ ทีนี้เรากลับมาคำว่าสำเร็จ มันเสร็จตรงไหน มันสำเร็จ มันเริ่มจากตรงไหนนับกันตรงไหนนะคะ ก็ในมาตราที่ ห้าสิบ มีการแบ่งออกมาเป็น part ๆนะคะ ในส่วนของทางทะเล ทางบก ทางอากาศ และทางไปรษณีย์ ขอพูดเป็นภาษาง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจนะคะ ถ้าทางทะเลหรือทางเรือก็คือคุณสามารถนำเข้าสำเร็จเมื่อของมาเขตมาถึงท่าเขตนะคะ หรือว่าของขึ้นจากเรือในท่าที่ระบุในเอกสาร แต่กรณีที่จะเป็นส่งออกเรือได้ออกจากท่าสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้ว นั่นคือนำเข้าและส่งออกสำเร็จ แต่ในส่วนของทางบกอันนี้ง่ายมากเลยค่ะ ผ่านด่านเขตพรมแดนนะคะ เข้าถึงหรือออกจากเขตตรงนั้นก็คือว่าสำเร็จแล้วนะคะ ส่วนของทางไปรษณีย์ ถ้ามีการเปิดถุงหรือปิดถุงนะคะ อันนั้นก็ถือว่าเป็นการนำเข้าหรือส่งออกสำเร็จ และทางอากาศยานนะคะ เมื่อถึงสนามบินของด่านศุลกากร หรือออกจากสนามบินด่านสุดท้ายของศุลกากร ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ต้องอยู่ภายใต้เขตของด่านศุลกากร หรือเจ้าหน้าที่ศุลกากรเป็นผู้ดูแลนะคะ อย่างกรณีไปรษณีย์ไม่ใช่ว่าเป็นใครก็ได้มาเปิดปิดถุงแล้วสำเร็จอันนี้ไม่ใช่นะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จะอยู่ในเนื้อหาของกฎหมายศุลกากรของหลักสูตรตัวแทนออกของหรือชิปปิ้งที่ต้องใช้สอบหรือขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากรนะคะ ใครอยากรู้เพิ่มเติมสนใจอบรมสอบถามกันเข้ามาได้ คุณเลือกอบรมได้นะคะ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะ ดูแลหลักสูตรทั้งหมดทั้งมวลโดยพี่ฟ้าเองค่ะ หวังว่าจะสนใจและมาเจอกันนะคะ